ช็อตนี้น่ารักแจ็คสันหวังดูแลมิลลิสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง สวัสดีทุกคนนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ ที่หนุ่มแจ็คสันนะคะหนึ่งในสมาชิกวง ก็อตเซเว่น ศิลปินชื่อดังระดับโลกค่ะ ได้เปิดการแสดงโชว์ที่ราชมังคลากีฬาสถานประเทศไทยของเรา โอ้โห เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากค่ะ ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลแมตช์ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกในเมืองไทย และในเอเชียของเราค่ะศึกแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สี่ต่อศูนย์ ในส่วนของหนุ่มแจ็คสันนะคะก็เปิดโชว์การแสดงมากับเพลง one hundred Ways ค่ะ กับลุคเท่ๆ dark dark หล่อเท่เกร้าใจเซ็กซี่ so hot มากค่ะแม้ว่าบรรยากาศฝนจะตกลงมาค่ะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดกับการแสดงโชว์ได้แซ่บนะคะ ดูหล่อดูเท่เสน่ห์อันน่ามอง เซ็กซี่น่าดึงดูดมากๆค่ะ งานนี้นะคะมีศิลปินแรปเปอร์ชาวไทยค่ะ อย่างแรปเปอร์สาวมิลลีมากความสามารถได้มาร่วมร้องเพลงบนเวทีนี้กับแจ็คสันอีกด้วย มีการกอดต้อนรับบนเวทีนะคะ น่ารักน่าอบอุ่นมากๆค่ะ มิลลี่มีสอนพี่แจ็คพูดไทยอีกด้วยนะคะว่าสบายดีไหมตื่นเต้นไหมครับ เอาอยู่ทุกการแสดงค่ะ ระหว่างงานนะคะ ทั้งสองก็มีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักตลอดทั้งงานเลยค่ะ หลังจากที่พวกเขาได้แสดงร่วมกันเสร็จแล้วค่ะ แจ็คสันก็ช่วยมิลลี่ลงจากเวทีด้วยการขี่หลังนะคะ เป็นการลงจากเวทีการแสดงที่แปลกใหม่มากค่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เพียงแค่นั้นค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงบันได แจ็คสันมีช่วยถือกระโปรงมิลลินะคะ เพราะมันยาวมากและทำให้มิลลิเดินยากมากค่ะซึ่งหนุ่มแจ็คสันนะคะ ก็อาจจะกลัวน้องลื่นล้มหรือไม่ก็เดินยากค่ะ เลยช่วยจับมีการยกกระโปรงนะคะ ให้เดินง่ายขึ้น แจ็คสันก็ไม่เคยพลาดค่ะ ไม่ว่าแฟนคลับหรือแฟนเพลงคนไหนนะคะ มักจะมีเรื่องราวแบบนี้ แจ็คสันก็เป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตาม เขามักจะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงของเขานะคะ ออกมาต่อผู้คนรอบข้างนั่นเองในส่วนอีกงานของหนุ่มแจ็คสันนะคะ ต่อด้วยอีเวนต์เปิดตัวในฐานะ brand ambassador ค่ะ เป็นแบรนด์กาแฟชื่อดังนะคะ เนสกาแฟอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ณ ไอคอนสยามนะคะ ชาวอากาเซ่ค่ะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจหนุ่มแจ็คสันกันด้วยนะคะทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ